การทำโคมไฟรักษ์โลก วัสดุอุปกรณ์ กระดาษ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเขียนแบบ กระดาษสาสีขาว คัตเตอร์ใช้ในการตัดไม้ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ เศษไม้ไผ่หรือไม้ตะเกียบที่เราไม่ใช้แล้ว กาว ขั้วหลอดไฟ และปลั๊กไฟพร้อมสวิตช์ หลอดตะเกียบสี ให้เลือกจากความพอใจของเรา ถ้าไม่ชอบสว่างมากก็ให้เลือกวัตต์น้อยๆ แผ่นไม้กระดาน เราจะนำมาใช้เป็นฐานโคมไฟ เลื่อย ในกรณีที่เราใช้แผ่นไม้เป็นฐาน เราก็ใช้เลื่อยในการเลื่อยแผ่นไม้ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ ขั้นตอนการทำโคมไฟ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนแบบตามที่เราต้องการก่อน เราควรออกแบบโคมไฟให้มีด้านสูงมากกว่าด้านฐาน โคมไฟจะได้ไม่ดูป้อมๆเตี้ยๆ ขั้นตอนที่สอง ตัดไม้ให้ได้ขนาดและวางเป็นกรอบด้านนอกก่อน ดังภาพ ใช้กาวฉีดใส่ณจุดต่อ ขั้นตอนที่สาม วางไม้ที่เป็นลวดลายด้านในและใช้กาวติดบริเวณรอยต่อ ขั้นตอนที่สี่ ตัดกระดาษสาให้ใหญ่กว่าขนาดจริงเล็กน้อย ทำการติดกาวระหว่างกระดาษสากับกรอบไม้ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้กาวเยอะมาก ให้ฉีดกาวตามบริเวณรอยต่อก็เพียงพอ เราไม่จำเป็นต้องให้ติดแน่นมากนัก ทำส่วนประกอบแบบนี้ซ้ำอีกสี่ชุด ขั้นตอนที่ห้า ทำการประกอบกรอบด้านข้าง ขั้นตอนนี้ถ้ามีคนช่วยจับจะดีมาก และใช้กาวฉีดลงไปในบริเวณรอยต่อของด้านในทั้งสี่ด้าน ส่วนหลอดไฟเราก็ติดกับฝาปิดด้านบน ดังรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำฝาด้านบนปิดลงไป ไม่ต้องฉีดกาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดไฟไม่ได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ